นี่แหละเข้าทางโรงเรียนนี่แหละป้านี่
เข้าอันนี้ เออเข้าทางนี้แล้วเข้าไปหั่น เข้าไปฮะ เออแล้วสิเห็นเฮือนเฮาหรอก เออเออ ขอบใจเด้อป้า เออ อันนั้นละแกง
หน่อไม้ขาว
ลูกกบเออแกงลูกกบ
แกงลูกกบป้าเมื่อวานนี่ไปสอนบ่ได้พี่น้องป้าเพิ่นเอามาต้อน
นี่ อิ่มหนึ่ง
หน่อไม้ต้มพี่น้องหน่อนางดิน
นี่
ไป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 กินหญ้าไป มันบ่อยากย่างพี่น้องตัวนี้นี่ <laughs> ดึงก็บ่ไปไปไปน้องน้อยย่างตามหลังเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้น้องโตเกียวสิมาปลูกสาลี่พี่น้องนี่สาลี่ก็เป็นสาลี่ที่เอ้ยหมีเพิ่นซื้อให้เนาะเป็นสาลี่เซียงขวงพี่น้องเป็นสาลี่อัน ในดำ นี่เป็นสีดำหรือว่าสีม่วงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นซื้อมาแต่เซียงขวงเนาะน้องโตเกียวอยากได้แต่ดนแล้วพี่น้องเฮาก็สิมาปลูกสาลี่ไว้กินเองมื้อนั้นเฮาซื้ออยู่อันตลาดนะพี่น้องอยู่สวรรค์ค่ะแพงๆได้3หมากประมาณ20หรือว่า30 บาทนี่แหละ3หน่วยนะพี่น้องสาลี่ป้าว่ะคือแพงแท้พี่น้องมันตกอยู่หน่วยละ10 บาท มันก็หน่วยบ่ได้ใหญ่เนาะมื้อนะ เฮาก็เลยว่าสิปลูกกินพี่น้อง ตัวที่เฮาปลูกอยู่อันบ่อนสูบน้ำมันใหญ่หมดแล้วแต่ตัวนี้นะเป็นสุดสองเป็นสาลี่ดำแล้วก็ยังสาลี่ขาวอีกถ้าเบิ่งเฮาสิปลูกเต็มเดินนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ มื้อนี้เนาะเพิ่นประกาศ ตั้งแต่เช้าๆเลยพี่น้องให้ชาวบ้าน จับงัวพี่น้องผู้ใดที่ว่ามีงัวมีควายเนาะให้จับแล้วก็เอามาผูกเลี้ยงเองพี่น้องหรือว่าไผมีงัวหลายก็เอาไปเลี้ยงเป็นฝูงเนาะได้เลี้ยงเพิ่นเบิดมื้อส่วนเฮาเลยยัง2โตงัวเฮาพี่น้องเฮาก็สิเอามาผูกเลี้ยงใส่หญ้าเฮานี่แหละเฮาจงหญ้าไว้ให้งัวเฮากินได้พี่น้องนี่ เฮาสิเอามามัดให้เพิ่นกินอยู่นี่ ปัญหาก็มีหลายแต่พี่น้องการเลี้ยงงัวคือเฮาเป็นผู้หญิงเนาะ แบบ เฮาก็ได้ให้เพิ่นน่ะมาแทงเข้างัวให้ถ้าเฮาบ่แทงเข้างัวนี่เฮาจะบ่สามารถจูงได้พี่น้องเฮาจูงนี่โอ้ยจูงดึงดึงดึงซ้ำสิดึงพี่น้องเลยมันจูงบ่ไป แล้วเฮาก็ได้อันแม่เพิ่นเนาะได้จ้างคนมาแทงเข้างัวให้แต่ว่าปัญหาก็คือตอนนี้หาเข้างัวเฮาตกพี่น้องตกตัวหนึ่งเนาะ มื้อนี้เฮาสิเอามาก่อนตัวหนึ่งเพราะว่าอีกตัวหนึ่งอะจูงบ่ได้เข้ามันตกแหละมันเดี๋ยวมันหลุดพี่น้องเฮาผู้หญิงเนาะ จังหน่อยมันหลุดออกผัดเสียเข้ายากพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้น้องโตเกียวสิไปปลูกสาลีเลยพี่น้องนี่ไปโซนไปทำงานลูก เฮาสิใส่ขุมละ 2-3 เม็ดพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ออก ถ้ามันออกหลายเฮาก็สิบ่งออก
ปลูกไปปลูกมาเต็มเบิดเลยฝั่งนี้พี่น้อง เป็นสวนสาลี่เลยบาดนี้พอที่เพิ่นเกิดเนาะ เฮาก็สิรดน้ำไว้ให้เพิ่นแบบในตึงๆเพราะว่า ตอนนี้ค่ะฝนยังบ่ตก มันออกไวดอกประมาณ 4-5 มื้อก็ออกแล้วแหละ อันนี้เป็นคนเฝ้าสวนสาลี่เฮาเองเนาะ
น้องหมาเขาก็กินได้พี่น้องสาลี
โตเกียวแล้วเป็นชาวสวน แม่ค้าสาลี
ปลูกสาลีแล้วเรียบร้อย55กันเอาง่ากระถินอ่อนนี่เนาะพี่น้องเอาไปล่อให้งัวจูงออกมา เลี้ยงอยู่พี่เลยพี่น้องเลย บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้จับสิให้ดึงหรือบ่เนาะต้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องเพราะว่างัวกับปีหนึ่งจับเทื่อหนึ่งเนาะเพิ่นก็ยังบ่ค่อยฮู้ปานใดไป แม่ว่าอีกตัวหนึ่งน่ะตัวเข้าตกกระจูงออกมาโลดลูกว่ะ พี่น้อง สรุปแล้วเราต้องได้จูงออกมา2ตัวเนาะคนละตัวกับน้องน้อย
มาแล้วตัวหนึ่ง
ตัวนี้เดี๋ยวที่เข้าเพิ่นตกนะพี่น้องนี่ เพิ่นก็ได้ย่ำเข้าเชือกเข้านำได้นี่เบิ่งเรื่องที่จับให้นี่เอานี่กิน นี่ มันรูดอันนี้แหละพี่น้องนี่ เวลามันกินแล้วมันยากได้นี่ ทำไมอ่ะเราต้องทำยังไง เราต้องเอาไปกับหลังเนาะเอาไปทางหลังให้มัน
เขากำลังยาวเลย
อีกตัวหนึ่งโอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว รอเพิ่นก่อนให้เพิ่นกินก่อนหน่อยหนึ่ง
ตัวนี้เป็นตะแพง
เอา กินเลยลูกไปออกไปหน้าเด้อออกไปกินหญ้าอยู่หน้า ไป กินหญ้าหลายๆอยู่ผู้จับเอาเสื้อเพิ่นก่อนพี่น้อง เอาบ่กินตัวนะไป กินหญ้าอยู่หน้าแห้งหลาย ไปเอาไปเลี้ยงไปเกลืออยู่หน้าผู้ ฮันเดเหยียบเชือกตัวเอง ฮันเด ไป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 กินหญ้าไป มันบ่อยากย่างพี่น้องตัวนี้นี่ <laughs> ดึงก็บ่ไปไปไปน้องน้อยย่างตามหลังเด้อ ตีมัน หุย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 ย่างมา เอานี่เอากินหญ้าก่อนกินหญ้าก่อนเนาะ เอา กิน เอาให้ตัวนั้นกินเนี่ยเอากิน
ต้นเดียวแม่
กินเลย
ตัวนี้ประมาณ2 ปี2 ปีปลาย ตัวนั้นประมาณ เกือบว่า2 ปีแล้ว พ่อก็จื่อบ่ค่อยได้
ตัวผู้เบิดสองพี่น้อง ให้เพิ่นกินหญ้าให้เพิ่นใจเย็นก่อนเนาะ ค่อยๆจูงออกไปเอา กินเลยกินเลย
ตัวสีขาวนี้ชื่อว่ากองเงิน ตัวนั้นชื่อว่ากวงทองเนาะ ซึ่งเฮาฮ้องรวมๆกันว่ากวงทองกับ
เอาน้องน้อยย่างน้ำหลังเด้อมันบ่ไปตัวนี้ มันบ่อยากย่างตัวสีขาวนี่ฮู้อยู่พี่น้อง แต่ตัวอัน นี่ กองทองนี่แหละ บ่อยากย่าง กินกิน ไป ไปไปย่างไหนย่างย่าง <laughs> ตัวสีขาวคือย่างไวแท้ <laughs> มามามาย่างทันหมู่ แน่พี่น้องเอาเพิ่นมากินบุฟเฟ่ต์หญ้าอยู่พี่ มามาย่างมาพี่ อย่าไปใกล้สวนสาลี่ค่อยได้ ย่างมา เพิ่นของขาเพิ่น มาย่างมาย่างมาฮันดิ ม้วนเข้าเฮียงบัดนี้ มามาส้นพี่มาส้นพี่ เอาไว้ มายังมา ดึงบ่อยากไปเลยพี่น้องเดี๋ยวเอาชนกันละ ไปสามมาทางนี้ มาทางนี้ พี่หญ้าพี่กระบุอึดมา ยังมาพี่ เร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็ว พี่ มาไว้ มามัดเลยเนาะ เอากินเลยบุฟเฟ่บุฟเฟ่ กินเลย ไป เดี๋ยวมันก็ออกเองอะนะเอาย่างไป เออ แน่ อ่อนค่ะขนาดแต่สะอ่อนเนาะงามงามหญ้ากันเลย ทำสิกิน เมื่อวานนี้ตัดหญ้าพี่น้องตัดหญ้ายังบ่แล้วซ้ำเนาะไฟอันนี้เบิดก่อนอันนี้นะเป็นอัน แบบไฟฟ้าพี่น้องมันเบา ถ้าตัดไปโดนก็นักได้นี่ เมื่อวานตัดบ่แล้วก็สิมาตัดต่อพี่น้องเพราะว่ายามนี้หายันยุงหลายเนาะยุงมักซนในต้นหญ้านี่แหละเฮาสิตัดให้มันแปลนพี่น้อง คือบ่ได้ เป็นอะไรเนี่ย มันบ่แม่นเป็นน้ำหม้อแบตพี่น้องมันเป็นน้ำอันนี้เนาะมันยังติดอีหยังสักอย่าง นี่ เดี๋ยวมาจังแปลงพี่น้องเดี๋ยวสิแปลงกับลุงน้อยก่อนเนาะแต่ตอนนี้นะป้าเพิ่นโทรมาแต่บ้านว่าเพิ่นนะสิไปรับลูกสาวมาแต่ไทยและเพิ่นเอาหน่อไม้ต้มหน่อขาวนะพี่น้องหน่อนางดินต้มเนาะเพิ่นย้านมันบูดแล้วเพิ่นสิแหว่ลงมาให้เฮาอยู่นี่ และบัดขามาเพิ่นสิแหว่เฮือนเฮามากินข้าวพี่น้องเฮาสิออกไปลัดเอาของฝากจากป้าก่อนเนาะพี่น้องไป พี่น้องมาฮอตแล้วเนาะนี่ป้าเพิ่นเฮาสิ ขับรถไปก่อนบัดนี้ คิดว่าบ่แม่นเห็นเพิ่นสะลอสะลอเมื่อกี้นี่
ไม้สอนเขต
เบิ่งรถจะบีเด้อ ย้านรถได้ <laughs> แม่นเสยคันนี่ เพิ่นโทรมาว่าโอ้ยว่าป้าบ่จื้อแล้วพี่น้อง
รับของก่อน
เอามาฮอดแล้วแล้วไปแล้วเอาของก่อน
อีเด้อเจ้าเข้าทางนี้เด้อ
เข้าได้ไหนลูก
เข้าทางนี้เข้าโรงเรียน
นี่แหละเข้าทางโรงเรียนนี่แหละป้านี่
เออเข้าทางนี้แล้วเข้าไปหั่น
เข้าไปหา
เออแล้วสิเห็นเพื่อนเฮาหรอก
เออเออ
ขอบใจเด้อป้า
เออ อันนั้นละแก
หน่อไม้ขาว
เออแกลูกกบ
แกงลูกกบป้าเมื่อวานนี่ไปสอนบ่ได้พี่น้องป้าเพิ่นเอามาต้อน
นี่ อิ่มหนึ่ง
<laughs>
นี่เอาหน่อไม้ตัวเกียว
ใช่ป้าหน่อไม้ต้มพี่น้องหน่อนางดิน
นี่หน่อไม้ขาวอีกที
อันนี้หน่อไม้สดตัวนี้หน่อไม้นางดินสด ไป เพิ่นสิไปหับเอาลูกเพิ่นก่อนอยู่ด่านพี่น้อง แล้วเพิ่นจะมาแว่เฮาเนาะเพราะว่าลูกเพิ่นน่ะมาแต่เมื่อวานนี้ แล้วก็ฮอดมื้อเช้านี้มันมาเลยก็เลยว่าอย่าเพิ่นท่าดนเนาะไปหับลูกเพิ่นก่อนแล้วจังมา แว่นตาบ่เอาเสียไว้ใส่ไปทะเลพี่น้อง แต่ว่า ใส่มาตัดหญ้าก่อนเนาะ <laughs> ตอนนี้เฮาแปลงแล้วพี่น้องมันหะ ใบตัดมันหะกับอันตัวโกกมันนี่เฮาก็เลยแปลงแล้วมันได้เลย เฮาก็สิมาตัดบัดนี้ มันเป็นบ่อนซ้นของยุงถ้าเฮาบ่ตัด มันไกลเฮือนพี่น้อง หืม เออ มันดีด หืม เกี่ยวอันนี้ละ มันบ่อยากเข้าปานใดเนาะ มันก็เลยเกี่ยวหญ้าแล้วมันหยุด หืม หืมหญ้าเกี้ยว หญ้าก่อน แว่นตาก็จะหลุด เบาๆ แต่ว่าตัดไปตัดมาก็ลอยแขน เริ่มหนักแล้วนะ ตอนนี้ป้าเพิ่นก็มาฮอดเฮือนเฮาแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิมาแวะกินข้าวมากินแกงเห็ดเผาะพี่น้องเลยเพิ่นไปรับลูกสาวมาแต่ทำงานอยู่ไทยเนาะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่สวนผลไม้จังหวัดหยังก็น้องน้อย
จังหวัดตราด
จังหวัดตราดพี่น้องอยู่ภาคใต้เนาะผลไม้เพิ่นเอามาฝากนี่พี่น้องเบิ่งนี่สดๆจากสวนมีมังคุด นี่แล้วก็มีมะเงาะพี่น้องป๊าดโถมะเงาะคือสิแซ่บเนาะสดๆจากสวนพี่น้องเดี๋ยวชิมมาก่อนเด้อ นี่มะเงาะอยู่ทางลุ่มนี่หลายๆพี่น้องมีแต่มะเงาะ นี่ เพิ่นเอามาฝากอัน แม่เพิ่นแล้วก็เอามาแบ่งให้เฮานำเนาะพี่น้องนี่ เดี๋ยวขอชิมมาก่อนพี่น้อง สดๆจากสวน หยุดก่อน กรอบแซ่บ <coughs> กรอบแซ่บขนาดเลยพี่น้อง ยังบ่เบิดเท่านั้นเด้อพี่น้องมีหมากลองกองอีก มะเงาะนี่แซ่บแซ่บแซ่บแฮงพี่น้อง บ่คือเราซื้อตลาดเดะมันเป็นแบบ กรอบๆหวานๆแบบสดๆจากต้นนะพี่น้อง อร่อยอะ มังคุด แซ่บแฮงพี่น้อง อันนี้หมากเคี้ยวเด้อพี่น้อง หมากเคี้ยวข้าวหมากนี่ของผู้เฒ่าเนาะเอาไว้ให้ป้าโจมเนี่ย
เพิ่นว่าเพิ่นจนบ่อยากแล้วมากมายเพิ่นว่า
เพิ่นทำงานสวนผลไม้มีทุเรียนบ่น้องน้อยเพิ่นว่า
มีทุกอย่าง
พี่น้องขอชิมมังคุดก่อนนะว้าว ขาวจั๊วะ มาลองชิมดูก่อน อร่อย
รวยความเจ็บความไข้หายไปน้ำปีเก้าตกปีใหม่มาแล้ว ให้แต่ลูกหลานมีความสุขความสบายเงินคำลุหลังทั้งเทเข้ามาเด้อ
สาธุ
ครับไม่คูณได้ลูกหลานก็ได้ป้าบ่ได้ทิ่ม
ถูขอบใจพรให้ป้า ป้าให้พร ขอบใจหลายๆเนาะ โดนๆเพื่อจะได้เจอป้าเพราะว่าเมื่อบ้านกับ
จันเขาหักบ่ได้ป้าได้ทิ่มเดียวเลย ให้อยู่ดีมีแห้งทั้งคนทั้งโตเด้อ ลูกหลานตั้งใดก็ให้อยู่ดีมีแห้งค้ำคูณ
เอาเดือนแปดก็นะลุงเนาะ
เดือนแปดเดือน